Bon appétit.
จะหยุดละเขาก็จะต้องมากลับด้วยมือขวา
มันไม่เหมือนกัน
ที่จอชอบที่สุดอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหญิงและน้องตาในช่องฟาร์มฝรั่งเศ
ฟาร์มฝรั่งเศสช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศฝรั่งเศสเราจะนิยมทำเครปกันค่ะ
ส เครป
ใช่ค่ะ เครปอากาศหนาวๆกินเครปร้อนๆอะไรแบบนี้
แล้วเครปฝรั่งเศสจะไม่เหมือนที่บ้านเราบ้านเราเขาจะเป็นเครปกรอบๆใช่
เครปกรอบๆแต่ที่นี่จะเป็นเค้กนุ่มๆค่ะ เค้กนุ่มๆกินกับน้ำผึ้งหวานๆ
ทำง่ายด้วย
ทำง่ายค่ะ
ใครจะเป็นคนทำให้เรากินวันนี้
วันนี้นะคะเราจะทำเครปฝรั่งเศสจากคนฝรั่งเศสค่ะ
เซ จอร์จเขาจะทำเครปให้เราทานนะคะวันนี้
ตามอาหารครับ
ในการที่เราจะทำเครปครั้งนี้นะคะ เราต้องการแป้งอันนี้เป็นแป้งสำหรับทำเครปหรือว่าแป้งสาลีนะคะ250 กรัมทุกคนจอร์จเขาชั่งแบบเป๊ะๆเลย250ค่ะ เราต้องการนมครึ่งลิตรเห็นไหมน้ำตาล2ช้อนโต๊ะมีเนย50 กรัมทุกคนแล้วก็ชั่งเอานะคะใครชอบกินหวานชอบมากชอบน้อยเราก็ adapt เอาได้ตามสูตรเราเมื่อกี้ที่จอร์จผสมแป้งไว้แล้วนะคะเขาทำจากเป็นเหมือนกับเป็นแป้งเครปกึ่งสำเร็จรูปทุกคนเราใส่แค่ไข่กับนมเข้าไปก็ได้เลยเราจะทำอีกถ้วยหนึ่งที่เป็นแบบว่าเราผสมเองลูกสาวกำลังล้างถ้วยแก้วผสมเครปให้นะคะ นี่ไงมีลูกสาวก็ดีอย่างนี้แหละ เป็นเด็กที่ล้างจานเก่งมากล้างจานสะอาดมากทุกคน อยากมีลูกสาวอีกสัก10 คนจริงๆเลย มีไข่4 ฟองด้วยนะคะเมื่อกี้ยังลืมบอกมีไข่4 ฟองด้วย
Faire un petit trou au milieu pour mettre les œufs là. Voilà.
เราจะใส่นมไปทีละนิดนิดนิดแล้วเราก็จะ คนไปเรื่อยๆ
Bonne crêpe française. Après, en Thaïlande, c'est pareil ou pas les ingrédients, non? Il y a de...
Je sais pas parce qu'en Thaïlande en fait c'est le crêpe c'est
C'est les rôtis,
oui
mais.
c'est constituant c'est pas pareil c'est pour ça อันนี้เราคนด้วยมือก่อนนะคะเขาก็จะยังไม่ละเอียดหรอกทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆทำง่ายทุกคนทำง่ายแต่ว่าต้องมีความตั้งใจมีความละเอียดแล้วก็ค่อยๆคนใจเย็นๆนะคะ
Ouais, c'est. Non, non, si c'est la moitié. Ah oui, peut-être, ouais. Voilà, c'est ouais.
C'est bon, on laisse comme ça. คนไปเห็นไหมหน้าตาได้แล้วทุกคนนี่คือเรายังไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะ จอชล้วนๆเลย เราจะใส่กลิ่นลงไปด้วยนะคะทุกคน
Ouais, ça met un
ให้หอมๆแล้วเดี๋ยวก็จะคนต่อ เนี่ยมีเด็กสนใจทำเครปด้วยทุก คน
De quoi?
เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วทุกคนเราได้แป้งมาแล้วค่ะ แล้วต่อไปเราก็พักไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดเครปกันทุกคน มือซ้ายถือเหรียญไว้ เขาก็จะต้องมากลับด้วยมือขวา ถ้าเรากลับด้วยมือขวาแล้ว สวยงาม หมายความว่าปีนี้ทั้งปีเขาก็จะได้แบบว่าร่ำรวยค่ะร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
Faut voir l'argent. C'est elle est belle. Voilà. Voilà.
ปีนี้โชคดีค่ะ ปีนี้จอโชคดี
Ouais.
โชคดีไหมพี่จอร์จ
Ouais. Bon, après, on fera sur l'autre. C'est con, hein.
โอ้ย บ้า
Bon appétit. Bon appétit.
เว้ย อันนี้เป็นเคปแรกในรอบปีของเทียรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปีนี้เขาจะโชคดีร่ำรวยเงินทองหรือเปล่า ดูขอเหรียญขอมือดูในเหรียญค่ะ ว้าละรวยไม่รวย ตา
ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่
เอาไว้
รวย
On va jouer au loto.
ผู้ชาย ของเราเขารวยค่ะ
On va jouer au loto.
ไปเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่กัน
กรอบเกรียม อันนั้นหนาอันนั้นนุ่ม
คือเวลาเราทำเครปนะเราไม่ต้องห่วงเลยว่า ถ้าเกิดว่ามันจะขาดหรืออะไรใดๆก็เข้าปากเราทันทีเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสมาก
ใช่ค่ะ อันนี้คือวงการบันเทิงนะคะ
วงการบันเทิง ยังไงก็หมดเอาจริงๆไม่พอกินด้วยอ๋อ
ไงก็หมด วันนี้เราจะทำประมาณสักกี่แผ่นดี
ไม่รู้ว่าได้กี่แผ่นเนาะ
อันนี้ได้ 2 แผ่นแล้ว
ตา
อร่อยนะครับ
เครปนมข้น
อร่อยสามารถไม่สามารถ
สามารถอยู่แล้ว แต่จริงๆ คือคลิปวิดีโอนี้อยากทำเพราะว่าพอเราพูดถึงเครปฝรั่งเศสเนี่ยเขากินกันนุ่มๆ
ใช่ นุ่มๆ แป้งบางๆ แต่บ้านเราน่ะ แป้งบางๆ ก็จริงแต่กรอบกรอบ
ตอนแรกพอตอนที่พี่กินตอนแรกอะพี่มีความรู้สึกว่าเฉพาะเทียรีเขาทำแบบนี้หรือเปล่าแต่ที่ไหนได้พอไปกินตามถนนไปกินทุกร้านอาหารร้านกาแฟทุกอย่างอะเขานุ่มหมดเลยเว้ย
ใช่ค่ะ
ร้านไหนก็นุ่มอะก็เลยแบบอ๋อ
แต่ว่าเค้กของฝรั่งเศสนี่ดีอย่างหนึ่งนะ ต่อให้เราเอาไฟแรงไฟอ่อนยังไง มันก็นุ่ม
มันก็นุ่ม
มันไม่กรอบ มันไม่กรอบเหมือนบ้านเรา ต่อให้ทำหนาบาง
คือใช่
มันก็จะนุ่ม
มาเราพยายามแบบตอนเรามาใหม่ๆเราอยากกินกรอบๆเราอยากกินแบบว่าหมูหยองพริกเผาอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ กรอบแล้วแต่มันก็ไม่กรอบ
มันก็ไม่กรอบ
มันไม่กรอบค่ะทำไงก็ไม่กรอบ
เรา
ไม่รู้ว่าทำไม
ก็ไม่รู้
หรือว่าเป็นเพราะแป้ง
น่าจะเป็นเพราะแป้งแต่ว่าเขาก็กินกันแบบนี้จริงๆใช่
ใช่ อันนี้เราต้องให้เพื่อนๆช่วยตอบ ใช่เพื่อนๆรู้
ใครรู้ว่าเครปที่ไทยใส่อะไรพิเศษนี่เรา
เออทำไมถึงกรอบใช่ค่ะ
ก็ไม่เคยศึกษา
แต่ทำยังไงก็ไม่กรอบ ปล่อยให้ไว้นานแค่ไหนก็ไม่กรอบ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูไส้กันเขาจะกินทั้งแบบว่าไส้แบบน้ำตาลถ้าเกิดว่าเอาที่แบบถ้าพูดถึงไส้เครปที่ว่านิยมนิยมเลยเนี่ยตาชอบกินไส้อะไร
ของตาชอบกินกับนมข้น
ตาชอบกินนมข้น
แต่ถ้าฝรั่งเศสจริงๆนะเขาจะกินกับน้ำผึ้งอันนี้เอาไว้กินกับเค้กของฝรั่งเศสโดยเฉพาะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอะคะป๊าอันนี้มีไว้เพื่อกินกับเครปโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะใช่ค่ะ
กับ
Avec les pancakes à Starbucks, c'est du sirop d'érable.
อ๋อ
สตาร์บัคเขาก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันก็จะมีน้ำผึ้ง
เห็นไหม
มีน้ำผึ้งมีน้ำตาลทรายธรรมดาแหละบ้านเราแล้วก็บางคนอ่ะเขาก็ทำเครปแบบนี้นะแต่ว่ากินกับแฮมแล้วก็ชีส
แฮมชีส
แล้วบางคนก็กินกับเนยเฉยๆทานเนย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเทียรีกินเป็นของเขาจะกินเป็นแฮมใส่ไข่แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยแค่นั้น
อ้าว ก็เหมือนถ้าเกิดว่าพูดก็เหมือนบ้านเราเราแผ่นเครปเราทำใส่อะไรก็ได้ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะนุ่มถ้าเกิดเราไปหน้าร้อนเขาจะไม่มีขายหน้าร้อนจะเป็นไอติมจริงๆสังเกตดูสังเกตดูลองปีนี้สังเกตดูหน้าร้อนไม่มีส่วนมากเขาจะขายช่วงสิ้นปี
ใช่ เหรอ ไม่แต่มันมีเครปกินกับไอติมไม่ใช่หรอ
ไม่อันนั้นเหมือนไม่ใช่มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
เหรอ
อันนั้นไม่มันไม่ใช่แบบนี้
เออพี่ก็ไม่ได้สังเกตนะ
จริงๆลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าไปร้านอาหารมันก็จะเป็น
อืม
basic มันก็ต้องมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแบบข้างถนนหรือแบบไปไหนไปตลาดนัดอะไรเงี้ยไม่มีในคาฟูหรือในห้างในร้านขายกาแฟนี้ก็ไม่มีส่วนมากจะมีแพนเค้กแต่ว่าไม่มีเครป
อืม อืม อืม
สิ้นปีถึงแบบช่วงเนี้ยกุมภาเนี่ยจะมี
อืม
จริงๆ จริงค่ะ
จริงๆเออก็ต้องจริงแหละเพราะเขาก็ว่าสอหากินอ่ะก็ต้องจริงอ่ะเออ
เสาะหากินค่ะเสาะหากิน
โนอาชอบกินเครปใส่อะไรคะ
กินน้ำตาลกับนมครับ
ว้าวอร่อยละคะ
ครับ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำให้กินนะ
ครับ
อืม เอเดนคะ เอเดนชอบกินเครปใส่อะไรคะ
อืม ปนะ ช็อกโกแลต
เครปใส่ช็อกโกแลต
ครับ
ไหนไหนตอบแม่สิคะ
นี่อีเดนชอบกินเครปกับช็อกโกแลตครับ
เด็กชอบกินเครปใส่ช็อกโกแลต เดี๋ยวไปถามพี่จอร์จกันพี่จอร์จชอบกินเครปใส่อะไรคะ
Shopkin crêpe, sirop d'érable.
Je vais essayer moi.
Ah ouais?
อันนี้คือที่พี่จอร์จชอบที่สุดอ่ะก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เพราะว่าหญิงก็ยังไม่เคยชิม เอ j'ai mangé chez Starbucks mais j'ai jamais mangé
Ouais, c'est trop bon.
ใช่ไหม โอ้ยเครปตัวนี้จะพิเศษหน่อยนึงเพราะว่าน้องตาเขาบอกจอชว่าเขาอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานๆแล้วเขาจะมีความแบบความกรอบไหมเขาจะมีความหมูหยองพริกเผากรอบๆของเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูให้เห็นไปพร้อมๆกันทุกคนไม่กรอบเห็นไหมยังไงก็ไม่กรอบนะทุกคนอยากกินกรอบๆต้องบ้านเราค่ะเขาบอกเครปเสือ วันนี้จอยเขาเปิดร้านขายเครป
ขายเท่าไหร่ครับ
Allez, 10 bahts,
10 บาท
10 บาท
sympa.
เครปในฝรั่งเศสทุกคนก็จะมีต้นกำเนิดมาจากแคว้นเบอร์ตานซึ่งอยู่ในทางทิศตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสทุกคนแล้วก็นิยมกินกันมาเรื่อยๆและเครปนะคะจัดอยู่ในประเภทของหวานเมื่อประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาก็เอามาปรับใส่ของคาวเข้าไปเครปหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเรากินได้ทั้งของคาวและของหวานทุกคน
Bonhomme.
เฮ้ย
Bonhomme de neige.
อัน
กินก็ต้องมีจินตนาการเหรอลูก
นี้
มาจอร์ดมาเร็ว
แกเลิกพรุ่งนี้
อ่ะ
อันนี้เป็น flocon de neige
ครับกินเลยอ่ะแม่พับให้ด้วยนะ
ครับ
อืม
Ouais.
ว่าล่ะ
ครับ
Sur un drapeau, il y a un petit là.
อร่อย
อร่อย เอออร่อยจริงๆ ชอบ
มันนุ่มมันหอมมันหวาน
C'est bon, hein.
อืม
C'est bon, quoi. C'est tout simple à faire, puis c'est bon. Tu peux regarder pour les
ว่าจะหยุดกินตั้งแต่แผ่นที่2แล้วเนี่ย
Oui.
travail.
อันนี้เลยเถิดมาแผ่นที่5แล้วเนี่ย
Non, je veux pas là.
แผ่นเดียวเราจะหยุดละจะหยุดละ
Sur le pot, là. Après ici.
เราก็กินกันไปอิ่มแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือไม่มีที่แล้วคือมันแน่นๆแล้ว
ไม่มีที่แล้ว
แต่ว่าน้องตาเขาก็ยังได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ ได้เรื่อยๆค่ะ
ทำไปกินไปนะจ๊ะ เราต้องให้เขานะ คนกินเก่ง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้าเราทำอะไรดีต้องติดตามดูนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย